พอแก่ตัวมา สายตาก็ไม่ค่อยจะดี มองอะไรก็ไม่ค่อยจะเห็น หนูหนูช่วยยายดูรถเมล์หน่อยลูกว่าเป็นรถเมล์สายอะไร โอ้ยอย่ามายุ่งคนกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ <laughs> ช่วยดูให้ยายหน่อยนะหนู ถือว่ายายขอร้องละยายตาไม่ดี โอ้ยน่ารำคาญจริงๆเลยคนแก่แถวเนี้ย ยายของฉันก็ไม่ใช่ทำไมต้องมายุ่งกับฉันด้วย ถ้าไปไหนมาไหนคนเดียวมันลำบากก็อยู่บ้านไปสิยาย เฮ้ย เฮ้ย ในโลกนี้ใครมันจะไม่แก่บ้าง ขอโทษค่ะ ฉันไม่มีที่จับ คราวหน้าก็ยืนดีๆหน่อยสิยาย เสื้อผมยับหมดแล้วเนี่ย ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ครั้งที่สองแล้วนะยาย ถ้าแค่นี้ดูแลตัวเองไม่ได้ก็อยู่บ้านไปสิ เออ เอ็งไม่แก่บ้างก็ให้มันรู้ไปสิ ทำไมไม่เรียกชื่อฉันสักทีนะ ฉันรอมาตั้ง4 ชั่วโมงแล้ว ลองไปถามดูดีกว่า หนูหนูทำไมไม่มีใครเรียกชื่อยายไปรับยาสักที ยายรอมาตั้ง4 ชั่วโมงแล้ว คุณยายชื่ออะไรคะ อะไรนะ คุณยายชื่ออะไรคะ ฮะ อะไรนะ หนูถามว่าคุณยายชื่ออะไรคะ อ๋อ ได้ยินแล้วค่ะ ยายชื่อมิวกี้ค่ะ เขาเรียกชื่อคุณยายไปตั้ง10 รอบแล้วค่ะ คุณยายไปอยู่ไหนมา อะไรนะคะ ยายหูตึง หนูถามว่ายายไปอยู่ไหนมา เขาเรียกชื่อยายตั้ง10 รอบแล้ว ยายก็นั่งอยู่แถวนี้แหละค่ะ ยายตั้งใจฟังแล้วนะ แต่มันไม่ได้ยินจริงๆ ในเมื่อยายหูไม่ดีอ่ะคราวหลังต้องให้ลูกหลานพามานะ เรียกชื่อตั้ง10 รอบไม่ได้ยิน เสียเวลาหนูต้องมาย้อนดูให้ใหม่เนี่ย ลูกหลานยายไม่ค่อยว่างนะคะทำงานกันหมด โอ้ยถนนเส้นนี้เนี่ยทำไมมันแคบแบบนี้เนี่ย เดินลำบากจริงๆ เฮ้ยยายแก่คนนี้เดินช้าจริงๆเลย โทษนะคะคุณยายช่วยเดินเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าหนูรีบอะค่ะ อ๋อค่ะ อันนี้รีบแล้วเหรอคะยาย ถ้าอย่างนั้นยายช่วยหลบไปหน่อยได้ไหมคะ หนูขอเดินออกก่อนละกัน เชิญค่ะ เดี๋ยวยายหลบให้นะ หนูหนูยายรบกวนหน่อย ยายกดโทรออกไม่เป็น ช่วยกดโทรหาลูกสาวยายให้ที ลูกสาวยายไม่สอนใช้โทรศัพท์เหรอคะ โทรศัพท์คนแก่แบบนี้ใช้ง่ายจะตาย สอนครั้งเดียวก็น่าจะจำได้แล้วนะ สอนจ้า แต่สอนยังไง ยายก็ลืมทุกที ยังว่าแหละเนาะ คนแก่น่ะลืมง่าย เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ลืม หนูว่าคราวหลังยายอยู่แต่บ้านเถอะค่ะ เกิดหลงทางขึ้นมาจะลำบากคนอื่นเขา โชคดีนะเนี่ยที่ยายมาเจอคนใจ ดีแบบหนู มาค่ะ เดี๋ยวหนูจะสอนโทรออก นี่นะคะยาย เบอร์ลูกของยายนะอยู่ตรงนี้ กดตรงนี้แล้วก็กดโทรออกต่อได้เลย ขอบใจนะจ๊ะแม่หนู นี่ขนาดใจดีแล้วนะเนี่ย ถ้ามีคนแก่มาขอความช่วยเหลือ ยายกราบวิงวอนแหละ อย่ารำคาญพวกยายเลย ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้ ยายก็ดีใจแล้ว เพราะคนแก่บางคนก็ไม่มีลูกมีหลานคอยดูแล และไม่แน่ เมื่อพวกคุณแก่ตัวลง อาจจะไปขอความช่วยเหลือให้คนหนุ่มคนสาวช่วยเหมือนอย่างยายก็ได้